อย่างแรกสุดเลยจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายทางการหรือเป็นจดหมายส่วนตัว ดูวิธีการเขียนใช่ไหมครับ มีทั้งตัวอักษรที่เป็น capital letters ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่กับตัวอักษรธรรมดาที่ใช้สลับกันมั่วไปหมด มีสัญลักษณ์บางอย่าง อย่างเช่นสัญลักษณ์ตกใจอย่างเงี้ยแทรกอยู่ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่จดหมายที่เป็นทางการ หรือเขียนในรูปแบบที่เป็นทางการทรัมป์แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการค้าระหว่างประเทศ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ ไม่ใช่เรื่องกระทรวงการคลังเท่านั้น เพราะว่าเขาเขียนใช่ไหมครับว่า this deficit ก็คือการขาดดุล is a major threat เป็นภัยคุกคาม to our economies กับระบบเศรษฐกิจของเรา และ indeed ในความเป็นจริง มันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ เพราะฉะนั้นสำหรับทรัมป์ ทรัมป์มองว่านี่คือเรื่องของความมั่นคง ผมคิดว่าถ้าทรัมป์คิดแบบนี้เราเองก็อาจจะต้องเริ่มเจรจาต่อรองโดยคิดให้นอกกรอบกว่าแค่เรื่องของพาณิชย์และคลัง
อาจารย์ปิติคะจากจดหมายที่สหรัฐส่งมานะคะ ลงนามประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจารย์ได้พิจารณาแล้วมีข้อสังเกตอะไรที่น่าสนใจนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของเรทภาษี 36% นะคะ ปีศาจที่อยู่ในรายละเอียดของจดหมายนี้นะคะ จุดไหนที่น่าตั้งข้อสังเกต
อย่างแรกสุดเลยจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายทางการหรือเป็นจดหมายส่วนตัว นะครับ ทางการกับส่วนตัวผลไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นจดหมายที่ลงนามโดยประธานาธิบดีสหรัฐแล้วเขาเองก็คงจะเป็นคนที่คุมนโยบายได้แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่จดหมายทางการเนี่ย มันแปลว่าไอ้องคาพยพต่างๆองค์ประกอบต่างๆที่อยู่ในจดหมายเนี้ย หน่วยงานอื่นๆของสหรัฐอเมริการรับทราบหรือเปล่านะครับวิธีการทูตธรรมเนียมการทูตวิธีการเขียนจดหมายระหว่างประเทศที่เป็นจดหมายทางการเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะเหตุใดผมถึงมองว่าตกลงมันเป็นจดหมายทางการหรือมันไม่เป็นจดหมายทางการนะครับอย่างเช่นเมื่อคืนนี้จดหมายที่มาประเทศไทยมี2ฉบับ ใช่ไหมครับฉบับหนึ่งเนี่ย เขียนจดหมายถึง His Majesty the King นะครับถึงล้นเกล้ารัชกาลที่10ซึ่ง โดยปกติเนี่ย ไม่น่าจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติถูกต้องไหมครับเพราะว่าท่านเป็นประมุขของประเทศท่านเป็น Head of State แต่ว่าท่านไม่ได้เป็น Head of Government จดหมายปกติจะต้องถึงนายกรัฐมนตรี ครับ แล้วจดหมายฉบับที่2ถึงใครถึง His Excellency สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ Acting Prime Minister ซึ่งก็ไม่ถูกอีกเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Acting Prime Minister ไม่ใช่คุณสุริยะละคุณสุริยะรักษาการอยู่แต่หลังจะมีการถวายสัตย์ตอนนี้คนที่เป็น Acting Prime Minister หรือว่านายกรัฐมนตรีรักษาการก็เป็นคุณภูมิธรรม เพราะฉะนั้นจดหมายฉบับนี้จ่าหัวขึ้นมาเนี่ยตกลงยังไงกันแน่นะครับ หลังจากนั้นที่ผมบอกว่า มันเป็นจดหมายที่ไม่ใช่ถูกต้องตามโปรโตคอลเนี่ยเพราะว่าดูวิธีการเขียนใช่ไหมครับมีทั้ง ตัวอักษรที่เป็น capital letters ตัวใหญ่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่กับตัวอักษรธรรมดาที่ใช้สลับกันมั่วไปหมดนะครับมีสัญลักษณ์บางอย่างอย่างเช่นสัญลักษณ์ตกใจอย่างเงี้ย แทรกอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่จดหมายที่เป็นทางการหรือเขียนในรูปแบบที่เป็นทางการนะครับอย่างเช่นคำว่า
ค่ะ
great honor อย่างเงี้ยก็ตัวใหญ่นะครับคำว่า trade อย่างเงี้ยก็ตัวใหญ่หมดเลยใช่ไหมครับหรืออย่างคำว่า tariff and non-tariff policy and trade barriers อย่างเงี้ยก็ งงๆใช่ไหมครับว่าเอ๊ะตกลงคืออะไร non-tariff barriers trade barriers policy barriers อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นคำศัพท์ซึ่ง นอกจากจะไม่ได้ถูกต้องตามธรรมเนียมการทูตแล้วมันก็ไม่ใช่ศัพท์ที่ใช้ในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมครับมีตัวอักษรที่มัน แปลกๆอยู่หลายอย่างนะครับอย่างเช่นลงท้าย paragraph แล้วว่า in other words in a matter of weeks อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ศัพท์ที่เป็นทางการนะครับหรือประโยคสุดท้ายใน paragraph ที่2อย่างเงี้ย this deficit is a major threat to our economies and indeed our national security แล้วมีเครื่องหมายตกใจอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่วิธีการเขียนแบบจดหมายทางการใช่ไหมครับหรือประโยคสุดท้ายที่อยู่ใน paragraph ที่3ก็ you will never disappointed with the United States of America คุณไม่มีทางผิดหวังกับสหรัฐอเมริกาคือ คล้ายๆซื้อรถยนต์มาคันหนึ่งนะแล้วคุณไม่มีทางผิดหวังกับรถยนต์โมเดลนี้ แล้ว
ค่ะ
รถยนต์โมเดลนี้ในที่นี้ชื่อ The แล้ว The ก็เป็น THE The ตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะครับมันก็ ทำให้เราเห็นว่าทรัมป์ก็ยังเป็นสไตล์ของทรัมป์อ่ะ ก็คือผมจะเอาอย่างเงี้ยผมชอบตัวอักษรแบบเนี้ยผมชอบวิธีการแสดงเครื่องหมายผมชอบตัวใหญ่ตัวเล็กแบบเนี้ยเหมือนที่เขียนใน
ค่ะ
Truth Social เหมือนที่เขียนใน X ผมก็จะเอาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคำถามคือเอกสารนี้มันเป็นทางการไหม มันเคารพโปรโตคอลหรือเปล่าแล้วมันให้เกียรติกับประเทศที่ต้องรับหรือเปล่าหรือสำหรับทรัมป์เรื่องพวกนี้ไม่สำคัญ แล้วก็ไม่สนใจด้วย ตรงนี้มันก็แสดงให้เห็นนะครับถึง หลายๆเรื่องที่รายละเอียดมันเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจนะครับ ประเด็นต่อมาที่เราสังเกตได้จากเอกสารฉบับนี้ก็คือทรัมป์แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการค้าระหว่างประเทศเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องกระทรวงพาณิชย์ไม่ใช่เรื่องผู้แทนการค้าสหรัฐไม่ใช่เรื่องกระทรวงการคลังเท่านั้น เพราะว่าเขาเขียนใช่ไหมครับว่า this deficit ก็คือการขาดดุล is a major threat เป็นภัยคุกคาม to our economies กับระบบเศรษฐกิจของเราและ indeed ในความเป็นจริง มันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ เพราะฉะนั้นสำหรับทรัมป์มองว่านี่คือเรื่องของความมั่นคง
อืม
นั่นแปลว่าประเทศใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาเวลาพิจารณาเรื่องนี้ เขาไม่ได้พิจารณาแต่เฉพาะเรื่องของ การค้าเรื่องพาณิชย์เรื่องคลังเท่านั้น แต่เขาพิจารณาเป็นเรื่องความมั่นคงใช่ไหมครับแล้วสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาเราพูดถึงพลังอำนาจของเขา วิธีการที่เขาจะใช้เป็นเครื่องมือในการกดดันเจรจาต่อรองกับประเทศต่างๆเนี่ย เขาใช้หลักนิยมที่เป็นตัวย่อพลังอำนาจของเขา 4 ตัวนะครับ DIME บางคนก็จะออกเสียงว่า DIME นะครับ D เนี่ยคือ diplomacy วิธีการทูต ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าตกลงเอกสารฉบับนี้มันถูกต้องตามธรรมเนียมการทูตไหม หรือมันต้องการที่จะสื่ออย่างไม่เป็นทางการนะครับ อันนี้คือประเด็น D นะครับ อันต่อมา I คือ information การให้ information แบบนี้เนี่ย แล้วมีการพูดลักษณะที่ว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับ การเขียนอย่างไม่เป็นทางการ การเขียนแบบที่แสดงตัวตนของทรัมป์เนี่ย มันตีความหมายได้ยังไงบ้างนะครับ มันเป็นการส่งสัญญาณแค่เฉพาะกับประเทศนานาชาติ หรือมันส่งสัญญาณกับคนอเมริกันด้วย นะครับ เรื่องพวกนี้หรือเอาเข้าจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องของการปลุกปั่นสร้างกระแส อันนี้ information นะครับ M แน่นอน military ในเอกสารบอกอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติ national security เพราะฉะนั้นเราเองใช้มิติเหล่านี้ ความมั่นคงของชาติ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การทหาร การที่เราเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงกับสหรัฐ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะกลับมาขยายความต่อ ให้มันเป็นอำนาจต่อรองของเราหรือเปล่านะครับ แล้วถึง E ตัวสุดท้ายก็คือ economy นะครับ ซึ่งแน่นอนนี่คือเรื่องโดยตรง เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าถ้าทรัมป์คิดแบบนี้ เราเองก็อาจจะต้อง เริ่มเจรจาต่อรองโดยคิดให้นอกกรอบกว่าแค่เรื่องของพาณิชย์และคลัง ซึ่งแน่นอนสิ่งแรกสุดที่ผมต้องการวันนี้เลยก็คือ ผมคิดว่าเราคนไทยทุกคนคงต้องส่งกำลังใจนะครับ ไปให้ทีมไทยแลนด์ ให้เขาแน่นอนผมรู้ว่าทุกคนเป็นคนมีความรู้ความสามารถ ทุกคนเป็นมืออาชีพนะครับ ทุกคนมีประสบการณ์ในงานที่ตัวเองทำอย่างดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะสามารถคิดให้นอกกรอบแค่เรื่องของการค้าการลงทุนระหว่างประเทศได้ยังไงบ้าง นะครับ เราจะเอามิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เราจะเอามิติการเมืองความมั่นคงการทหาร เข้าไปเป็นอำนาจต่อรองได้ยังไงบ้างนะครับ เราจะเอามิติภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิเศรษฐศาสตร์ เข้าไปต่อรองได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องพวกนี้แน่นอนมันมีข้อจำกัดในระบบราชการ เพราะว่า รัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบด้านเศรษฐกิจ เขาจะไปสั่งกระทรวงที่เป็นเรื่องความมั่นคง เขาจะไปสั่งกองทัพมันยากถูกไหมครับ ดังนั้นวิธีการที่จะสามารถที่จะ synergize สังเคราะห์เอาคนทุกคนที่เกี่ยวข้องเอาพลังอำนาจทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องมาใช้ในการเจรจาต่อรองได้เนี่ย มันต้องการผู้นำที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ที่หัวโต๊ะ ที่มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์ที่จะฟอร์มทีมขึ้นมาที่ครบถ้วนทุกมิติ แล้วทีมนั้นน่ะออกไปรักษาผลประโยชน์ของประเทศแล้วไม่สับสนระหว่างผลประโยชน์ของประเทศกับผลประโยชน์ทางการเมืองหรือผลประโยชน์ของครอบครัว ตรงนี้ผมคิดว่ายังเป็นจุดอ่อนของเราที่เราเองคงจะต้องทำเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างต่อรองในรูปแบบไหนนะครับต่อรองในรูปแบบเช่น ประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดใน เอเชียเลยก็ว่าได้นะครับประเทศไทยเราเองกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย มีปฏิสัมพันธ์กันครั้งแรกตั้งแต่สมัยของประธานาธิบดีเจมส์มอนโรนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่ามอนโร Doctrine นะครับวาทะมอนโรก็คือที่อเมริกาบอกว่าอเมริกาจะปิดประเทศ แล้วก็เน้นแต่เฉพาะเรื่องของการเมืองภายในของตัวเองโดยจะไม่ไปแทรกแซงไม่ไปเกี่ยวข้องไม่ไปข้องแวะกับเรื่องของการเมืองในภูมิภาคอื่นๆ ไอ้วาทะมอนโรเนี่ยในขณะนั้นเองเนี่ย เรือของอเมริกาที่เดินทางมาถึงสยามในปี 1818 เนี่ยก็เอาจดหมายของเจมส์มอนโรมาที่ประเทศไทยนะครับ แน่นอนช่วงเวลาเดียวกันก็ต้องอย่าลืมนะครับว่ามันก็เป็นช่วงเวลาซึ่ง เราก็อาจจะเคยได้ยินใช่ไหมแฝดอินจัน แฝดสยามที่ตัวติดกันก็เดินทางกลับไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ทำให้คนอเมริกันรู้จักประเทศเราอ่ะ ใช่ไหมครับมาจนถึงปี 1832 เนี่ย แอนดรูว์ แจ็กสันเนี่ย ส่งเรือรบของอเมริกานะครับ USS Peacock เนี่ยเข้ามาที่สยามแล้วก็ เซ็นเอกสารสำคัญระหว่างกันก็คือ Treaty of Amity and Commerce ส่วนที่สัญญาไมตรีและการพาณิชย์ระหว่างสยามกับสหรัฐอเมริกา นั่นก็เป็นช่วงล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 นะครับ เพราะนั้น ในเวลาที่ ญี่ปุ่นโดนเรือปืนสีดำขู่ให้ต้องเปิดประเทศโดยสหรัฐอเมริกา ในขณะที่จีนถูกสงครามฝิ่นพันธมิตรยุโรปแล้วในที่สุดพันธมิตรยุโรปซึ่งในนั้นก็เป็นจีนเข้าไปปล้นพระราชวังฤดูร้อนหยวนหมิงหยวนเนี่ย ของเราเองล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ตรัสเป็นภาษาอังกฤษกับผู้แทนการค้าของสหรัฐนะครับ เคยถึงขนาดที่บอกในสมัยของประธานาธิบดีลินคอล์นว่าสงครามกลางเมืองของท่านน่ะ เราส่ง ช้างไปช่วยรบให้ไหม และไอ้ความร่วมมือทางด้านการเมืองทางด้านการทหารแบบนั้นน่ะเราเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาในทุกสมรภูมินะครับ สงครามโลกครั้งที่2เรามีเสรีไทยสายสหรัฐอเมริกาที่นำโดยคุณเสนีปราโมทนะครับ หลังจากนั้นเรามีอะไรต่อนะครับเรามี หลังสงครามโลกที่2อเมริกากลัวภัยคอมมิวนิสต์ อเมริกาก็สนับสนุนให้เราเข้าสหประชาชาติเราก็เข้าตามที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนนะครับ เมื่อสงครามเย็นปะทุขึ้นมาจริงๆ ในอเมริกามีสงครามที่ถูกลืมที่เรียกว่าสงครามเกาหลี ปี 1950 ถึง 1953 ประเทศไทยเราส่งกองทัพไปช่วยนะครับ 11,000 กว่านายนะฮะ ไปช่วยอเมริการบในสงครามเกาหลียันกับจีนไม่ให้จีนบุกเข้ามาในโซลได้นะครับจนในที่สุดผู้บัญชาการกองทัพของสหรัฐก็ขนานนามทหารไทยว่ากองกำลังพยัคฆ์น้อยนะฮะ ทุกวันนี้ A Little Tiger Force เนี่ยก็ยังมีคนประจำอยู่ที่ปันมุนจอมที่เกาหลีตรง Demilitarized Zone ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะครับ ในสงครามเวียดนามเนี่ยเรายอมตัวเองเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีวันจมให้สหรัฐอเมริกานะครับ หลังจากนั้นเรามีความสัมพันธ์ที่ถ้าต่อทศวรรษ1970 เราเป็น Major Non-NATO Allies นะครับเราเป็นพันธมิตรนอกเนโตของสหรัฐที่เป็นพันธมิตรหลัก เรามีการร่วมซ้อมรบกับสหรัฐอเมริกาที่เป็นการซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วก็มีพันธมิตรหลายประเทศเข้าร่วมมากที่เรียกว่า Cobra Gold คำถามคือสหรัฐอเมริกา จะยอมสูญเสียพันธมิตรที่สำคัญที่สุดในสหรัฐอเมริกาในวันที่สหรัฐอเมริกาต้องการปิดล้อมจีนแล้วประเทศไทยเราอยู่ในทำเลที่ตั้งยุทธศาสตร์ที่จะ annex จีนจากทางใต้ได้อะ คุณกล้าเสียเหรอเพื่อแลกกับ ภาษีเล็กๆน้อยๆหรือมาตรการกีดกันทางการค้าเล็กๆน้อยๆเราได้ใช้เครื่องมือแบบนี้ในการเจรจาหรือเปล่า แน่นอนนอกจากพูดถึงความสัมพันธ์ที่ดีในครั้งก่อน เราพูดถึงอนาคตด้วยได้ไหมนะครับสหรัฐอเมริกาเองต้องการปิดล้อมจีน มีข้อเสนออะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าหลักฐานเชิงประจักษ์มันก็เห็นอยู่แล้วอะ ว่าการอัปเกรดสถานทูตของสหรัฐอเมริกาที่ถนนวิทยุ กับการอัปเกรดสถานกงสุลของอเมริกาที่เชียงใหม่เนี่ย ลงทุนเป็นหลักหมื่นล้านอะ แสดงว่าเขาทิ้งประเทศนี้ไม่ได้ แล้วเขาจะมาทำให้ความสัมพันธ์ที่ดี เสียไปเพียงเพราะเรื่องของอัตราภาษีเหรอ แล้วถ้าเกิดคุณผลักผมมากๆผมใกล้ชิดจีนมากขึ้น ผมก็อยู่ในสถานะที่คุณก็ไม่พึงประสงค์ไม่ใช่เหรอ เรื่องพวกนี้เราได้ใช้เป็นแต้มต่อในการที่จะคุยกับเขาไหม ประชาคมข่าวกรองอ่ะ การที่เรามีการแลกเปลี่ยนข่าวกรอง intelligence insight กันตลอดเวลาและทำให้คุณสามารถที่จะป้องกัน การก่อการร้ายในประเทศคุณอ่ะ คุณอยากจะสูญเสียพันธมิตรแบบนี้เหรอ คนไทยจำนวนหนึ่งอาจจะไม่ทราบนะครับว่า ผู้ก่อการร้าย911 หลังจากที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยพบเลยนะครับว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการก่อการร้ายอย่างเช่นมีดเนี่ย มาซื้อแถวๆสุขุมวิทนะฮะ เราไปก่อการนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าเราไม่แลกเปลี่ยนข่าวกรองกับคุณถ้าเราใกล้ชิดกับประเทศที่เป็นมหาอำนาจที่คุณมองเป็นฝ่ายตรงข้ามอ่ะ คุณพร้อมที่จะเสียพันธมิตรแบบนี้เพื่อแลกกับอัตราภาษีเหรอ เราใช้เครื่องมือพวกนี้หรือเปล่านะครับหรือเราใช้เครื่องมือทาง information ไหม อย่างเช่นเราเอาเรื่องพวกนี้ คือสังคมอเมริกันเป็นสังคมที่ให้เกียรติทหารนะครับ สังคมอเมริกันเป็นสังคมที่ให้สิทธิประโยชน์กับทหารนะครับ ร้านค้าจำนวนมากจัดที่จอดรถให้ทหาร ขึ้นเครื่องบินทหารได้ขึ้นก่อน ร้านค้าจำนวนมากให้ส่วนลดกับทหารหรือบุคลากรในกองทัพนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกเขาว่าโอ้โหเนี่ยเห็นไหมในทุกสมรภูมิที่สหรัฐปรากฏตัว รวมถึงสงครามอ่าวด้วย ประเทศไทยเราสนับสนุนและร่วมรบกับคุณมาตลอด คำถามคือสหรัฐคนสหรัฐอเมริกาเข้าใจประเทศไทยไหม แล้วถ้าเกิดประชาชนอย่างเงี้ยใช้พลังอำนาจไม่ใช่แค่ตัว D
ค่ะ
diplomacy ละไม่ใช่แค่ตัว M military ละแต่ใช้ตัว I information ทำให้คนอเมริกันรู้สึกเป็น Friends of Thailand เป็น soft power ที่อยากที่จะสนับสนุนประเทศไทย แล้วกดดันรัฐบาลกดดันให้เอ้ย เราเองมีประชาคมคนไทยขนาดใหญ่อยู่ใน อเมริกา เรามีร้านอาหารไทยที่เป็นเครือข่ายขนาดใหญ่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ร้านพวกนี้นำเข้าสินค้าจากประเทศไทยอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องเก็บภาษีเขา 36% น่ะ ร้านพวกนี้จะดำเนินธุรกิจยังไง คนพวกนี้จะช่วยกดดันอเมริกันได้มากน้อยแค่ไหน พลังอำนาจแบบนี้เราใช้ไหม นะครับถึงบอกว่าถ้าเราจะใช้พลังอำนาจได้ครบกระบวนความเนี่ย มันต้องมีภาวะผู้นำที่สามารถที่จะดึงคนจากทุกหน่วยงานทุกองค์คาพยพให้สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้แล้วคิดให้มันนอกกรอบมากขึ้นกว่าแค่เรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวครับ
แต่อาจารย์คะในยุคของคุณทรัมป์เนี่ยเขาจะให้คุณค่ากับเรื่องของความสัมพันธ์ในประวัติศาสตร์หรือเปล่าเราก็จะได้เห็นสิ่งที่คุณทรัมป์ทำกับแคนาดา กับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ที่ดูจะเป็นพันธมิตรของเขาเช่นเดียวกันนะคะบางคนก็บอกยุคคุณทรัมป์เนี่ยทุกอย่างเป็น transactional เป็น deal based ไม่ได้เป็น rule based ด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วก็นี่ไงครับเรื่องที่เราสามารถจะแลกกับสหรัฐอเมริกาได้นี่แหละครับ transactional ถ้าคุณจะปิดล้อมจีนคุณทิ้งไทยได้เหรอ ครับทำเลที่ตั้งของไทยกับทำเลที่ตั้งของแคนาดาไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ยังไงก็ตามเขาเป็นพันธมิตรของสหรัฐแบบที่เขาไม่มีทางเลือกอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
กองทัพของสหรัฐในเกาหลีกองทัพของสหรัฐในญี่ปุ่นโดยเฉพาะในญี่ปุ่นเนี่ยเผลอๆใหญ่กว่ากองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นซะอีกนะ
ค่ะ
แต่ของเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่ถูกไหมครับ เรานอกจากหน่วยแม็กแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีฐานทัพสหรัฐอยู่ในพื้นที่นะครับ เราไม่ได้ต้องเรามีความพึ่งพาตัวเองได้ในเรื่องความมั่นคงนะครับ เรามีพันธมิตรจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าเราสามารถที่จะเอามา พูดคุยแล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะอธิบายความได้ ซึ่งแน่นอนที่สุดผมคิดว่า พี่ๆสายทหารน่ะเขาเข้าใจนะครับและเขาเองก็มีความใกล้ชิดกันมากนะครับเขาทำงานร่วมกันเขาซ้อมรบร่วมกันเขามีปฏิสัมพันธ์กันตั้งเยอะตั้งแยะ เราใช้เครื่องมือพวกนี้เต็มที่หรือยังนะครับ